ช้างฟุตบอลโมเมนต์คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม สลาตัน อิบราฮิโมวิชเป็นนักเตะที่มักจะมีคำพูดให้ชวนหมั่นไส้และคุยโม้โอ้อวดตัวเองมากที่สุดคนหนึ่งในวงการลูกฟุตบอลแต่ก็น่าแปลกนะครับที่เขามักจะเป็นที่รักของแฟนบอลอีกกลุ่มหนึ่งทุกทีมที่เคยเล่นให้บางทีถึงขั้นยกให้เป็นพระเจ้าแบบที่เขาต้องการเหตุผลนะหรือทำไมนะล่ะครับไม่ยากเลยฮะเพราะสลาตันแม่งเก่งจริงๆนี่แหละครับดังนั้นเมื่อคุยโม้ไปแล้วแล้วเสือกทำได้ก็ไม่มีใครกล้าไปว่าและหนึ่งในสโมสรที่แฟนๆยกให้เขาเป็นพระเจ้าเป็นตำนานเบอร์ต้นๆของทีมก็คือปารีสแซงต์แชร์แมงนี่แหละครับต้องยอมรับว่าก่อนที่ปารีสจะได้กลุ่มทุนจากกาตาร์ที่นำโดยนัสเซอร์อัลเคเลฟีเข้ามาเทคโอเวอร์ในปี สองพันสิบเอ็ด ปารีสเป็นทีมยักษ์หลับที่สลบไสลไปนานแสนนานแต่ทว่าการเข้ามาของเม็ดเงินอันมหาศาลของกลุ่มทุนจากกาตาร์อาจไม่ทำให้รากฐานของปารีสแข็งแกร่งได้เช่นทุกวันนี้หากขาดชายที่ชื่อว่าสลาตันอิบราฮิโมวิชพี่ตันย้ายจากเอซีมิลานร่วมทัพปารีสเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบสอง ด้วยค่าตัวกว่า ยี่สิบ ล้านยูโรซึ่งก็ถือเป็นแข้งระดับซูเปอร์สตาร์คนแรกของทีมในยุคกลุ่มทุนกาตาร์และก็สร้างความฮือฮาให้กรุงปารีสเป็นอย่างมากเริ่มตั้งแต่การเปิดตัววันแรกเลยทีเดียวนักเตะอย่างสลาตันจะมาเปิดตัวธรรมดาสามัญที่สนามพาร์คเดอแพรงแถลงข่าวและก็แยกย้ายกลับบ้านมันธรรมดาไปเอาเคไลฟี่นะครับเลยสั่งให้เล่นใหญ่ไม่บอกนักข่าวหรือแฟนบอลว่าหลังแถลงข่าวเสร็จปุ๊บจะให้สลาตันไปปรากฏกายอยู่หน้าหอไอเฟลและสิบนาทีหลังการแถลงข่าวก็มีรถเบนซ์รถตู้สีดำคันงามติดฟิล์มมืดตื้อมาโผล่จอดที่หน้าหอไอเฟลพี่ตั้นใส่เชิ้ตขาวกางเกงยีนโคตรเท่เดินลงมาจากรถไปหน้าหอไอเฟลท่ามกลางผู้คนที่กำลังตกใจนักข่าวที่ตามรถมาเริ่มรุมล้อมสลาตันค่อยๆบรรจงหยิบเสื้อปารีสขึ้นมาถ่ายรูปจากนั้นความโกลาหลมันก็เกิดขึ้นแฟนๆต่างตะโกนชื่ออิบราอิบราอิบรากันสนั่นปารีสมิเชลมิมรัมหัวหน้าฝ่ายการตลาดของปารีสในเวลานั้นนะครับได้เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่ากว่าที่จะพาตัวสลาตันกลับขึ้นรถได้นั้นต้องใช้เวลาแหวกฝูงชนอยู่นานกว่าครึ่งชั่วโมงและทางสโมสรก็อยากพาสลาตันไปถ่ายรูปที่ชองเซลิเซ่ถนนช้อปปิ้งชื่อดังประจำกรุงปารีสใครจะไปเชื่อล่ะครับว่าความโกลาหลแม่งบังเกิดขึ้นอีกรอบเพราะตอนนั้นคนฝรั่งเศสเป็นหมื่นเป็นแสนรุมรถพร้อมตะโกนต้อนรับอิบราอย่างบ้าคลั่งซึ่งมิมรัมนะครับได้ให้สัมภาษณ์พูดถึงเรื่องนี้เอาไว้ว่าคือผมจะเล่าเรื่องที่แม่งโคตรสุดยอดให้ฟังปกติเนี่ยนะคุณจะสวนเลนที่ถนนชองเซลิเซ่ได้เนี่ยก็ต่อเมื่อมีการแข่งขันจักรยานตูร์เดอฟรองซ์แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่อ่ะตอนนั้นผมอยู่ในรถกับเลโอนาร์โดผู้อำนวยการกีฬาของเราอ่ะนะและโอนาร์โดก็บอกผมว่า การจัดงานเปิดตัวครั้งนี้ของคุณแม่งสวยงามและบ้าคลั่งนะผมไม่เคยคิดว่ามันจะเละเทะขนาดนี้มันคือสิ่งที่เราต้องการมันเป็นบ่ายที่บ้าคลั่งกลางกรุงปารีสแต่เราจะไม่มีทางเปิดตัวนักเตะแบบนี้ได้อีกแล้วล่ะเชื่อหรือไม่ว่าไม่ใช่แค่แฟนบอลเท่านั้นที่ตื่นเต้นกับการมาของซลาตันแต่มันยังรวมไปถึงนักเตะของปารีสทุกคนยกตัวอย่างง่ายๆโมฮัมเหม็ดซิสโก้หนึ่งในกองกลางปารีสให้สัมภาษณ์ในเวลานั้นไว้ว่าผมจำได้เลยนะพี่นักเตะแทบทุกคนในทีมนะโอ้โหตื่นเต้นเยี่ยวไหลเยี่ยวราดกันหมดตอนที่รู้ข่าวว่าซลาตันจะมาร่วมทีมคือมันตลกมากอะครับผมจำได้ว่าเราคุยกันในห้องแต่งตัวถึงเรื่องซลาตันซึ่งทุกคนรู้เรื่องของเขาหมดเลยอะรู้ทั้งนิสัยรู้ซึ้งถึงความยิ่งใหญ่ในตัวเขาเราก็เลยกังวลกันว่าเอ๊ะเมื่อซลาตันมาเราจะทำตัวยังไงตอนอยู่กับซลาตันดีวะซลาตันจะเป็นมิตรกับเราหรือเปล่าวะแต่พอซลาตันมาจริงๆเนี่ยผมบอกเลยนะครับเขานิสัยดีมากเลยฮะและเขาก็ทำมาเพื่อหน้าที่ของเขาได้อย่างดีที่สุดเลยอะหกวันหลังจากเปิดตัวหน้าหอไอเฟลอย่างยิ่งใหญ่ซลาตันก็บินลัดฟ้าข้ามทวีปไปนิวยอร์กอเมริกาเพื่อสมทบกับเพื่อนร่วมทีมเตะ pre-season และซลาตันก็โชว์ความยิ่งใหญ่ตั้งแต่การฝึกซ้อมครั้งแรกกับเพื่อนร่วมทีมใหม่กินเลสบัวเกตโค้ชผู้รักษาประตูของปารีสในเวลานั้นได้ให้สัมภาษณ์ถึงการลงฝึกซ้อมมือแรกของซลาตันเอาไว้ว่า
ผมจำการลงฝึกซ้อมคำแรกของไอ้บ่าวซลาตันได้ดี ในชั่วชีวิตนี้เพราะผมไม่เคยเห็นไอ้ไรแบบนี้มาก่อนน้องบ่าวซลาตันลงซ้อมครึ่งแรกกับโค้ชฟิตเนสขณะที่โมนักเตะคนอื่นนั้นซ้อมอยู่กับลูกฟุตบอล จากนั้นน้องบ่าวซลาตันก็มาเริ่มฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมใหม่และสัมผัสแรกของน้องบ่าวซลาตันคือการเบียดเชเรมี่เมเน่จนกระเด็นแย่งบอลมาได้ แล้วชัดเข้าประตูไปอย่างสวยงาม หลังจากนั้นทุกคนก็เริ่มรู้แล้วว่ามันอีเกิดอะไรขึ้น
อิบราฮิโมวิชที่ตอนนั้นอายุ สามสิบ ปีบริบูรณ์ใช้เวลาในสนามไม่ถึง สาม นาทีในนัดเปิดซิงก็ยิงประตูแรกให้กับทีมได้สำเร็จโดยการล็อกหลบกองหลังของดีซียูไนเต็ดตัดเข้ากลางก่อนง้างตีนยิงเข้าไปอย่างสวยงามไม่ใช่แค่เกมอุ่นเครื่องนะครับผมแม่งลีกเปิดนัดแรกซลาตันก็บรรจงซดไปสองประตูในครึ่งหลังช่วยให้ปารีสไล่ตามตีเสมอลอริยองเป็นสองประตูต่อสองได้สำเร็จจากนั้นก็ซัดยับเยินพาปารีสคว้าแชมป์ลีกได้เป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ซึ่งซลาตันปีนั้นกดไป สามสิบ ประตูจาก สามสิบสี่ เกมฝีตีนอันยอดเยี่ยมขนาดนี้มีความเก๋าเกมยิงทนงองอาจเป็น character ที่เด่นชัดสัสๆของเจ้าตัวมันทำให้คู่ต่อสู้ขวัญผวาไม่น้อยซึ่งเรื่องนี้นะครับผมโจนาธานบริซอนอดีตแนวรับแซงเอเต้ที่เคยรับมือกับซลาตันเคยสารภาพเอาไว้ด้วยความจริงว่าให้ผมพูดตรงๆคือซลาตันเขาเป็นคนที่มีออร่าในตัวร่างกายแม่งแข็งแกร่งบึกบึนหุ่นงามราวกับรูปปั้นการรับมือกับเขาเนี่ยคุณต้องระวังตัวตลอดเวลานะครับเพราะเขาสามารถทำทุกอย่างที่เขาต้องการได้ครั้งสุดท้ายที่ผมจำได้ผมดวลกับเขาอ่ะผมประกบซลาตันติดตัวเลยเรียกได้ว่าไข่แทบจะชนรูดักแต่เชื่อไหมว่าอยู่ดีๆเขาก็หายตัวไปแวบไปแล้วอยู่ดีๆบอลก็ลอยไปหาเขามันน่าเหลือเชื่อมากนะมันเหมือนเขากำหนดทุกอย่างในสนามได้หมดว่าบอลจะไปทางไหนอะคุณซึ่งโมฮัมเหม็ดซิโซโกอดีตเพื่อนร่วมทีมซลาตันก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ยืนยันถึงเรื่องนี้ชัดเจนว่าก่อนลงสนามเนี่ยคุณจะเห็นความหวาดกลัวในแววตาของคู่แข่งยามเมื่อเขามองมาที่ซลาตันผมมีเพื่อนอยู่เกือบทุกทีมนะและก่อนที่เราจะแข่งกันสักสองสัปดาห์เนี่ยพวกเขาจะโทรมาหาผมแล้วก็พูดว่าเฮ้ยเพื่อนจ๋า ขอเสื้อซลาตันกูให้หน่อยได้ป่าวะ เชื่อไหมตราบใดที่มึงทำแบบนี้ตามหลักจิตวิทยาเนาะมึงแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มแข่งเลยล่ะซึ่งแม้จะคว้าแชมป์ลีกเอิงมาครองตั้งแต่ปีแรกที่ซลาตันเข้ามาแต่เป้าหมายใหญ่ของกลุ่มทุนกาตาร์คือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกพวกเขาทุ่มเงินกว่า หกสิบสี่ ล้านยูโรคว้าตัวเอดิสันคาวานี่เข้ามาเสริมคมในปี สองพันสิบสาม แต่มันก็ไม่ได้ระแคะระคายกับตำแหน่งตัวจริงของซลาตันแถมยังทำให้เขายิงเยอะขึ้นอีกด้วย สี่ ปีที่อยู่ฝรั่งเศสซลาตันคว้ารางวัลดาวซัลโวสูงสุดไปได้ สาม จาก สี่ ครั้งยิงแตะหลัก ห้าสิบ ประตูได้จากการลงเล่นแค่ ห้าสิบเอ็ด นัดสรุปแล้วอยู่กับปารีส สี่ ปีลงเล่น หนึ่งร้อยแปดสิบ นัดซัดไป หนึ่งร้อยห้าสิบหก ประตูคว้าแชมป์ประดับบารมีไปทั้งสิ้น สิบสอง ถ้วยก่อนจะแยกย้ายไปหาความท้าทายใหม่กับแมนยูในปี สองพันสิบหก เหลือทิ้งไว้เพียงแต่ความทรงจำอันดีงามให้กับแฟนปารีสได้ระลึกถึงว่านี่เป็นแข้งซูเปอร์สตาร์คนแรกที่เดินเข้ามาในพาร์คเดอะแพรงและก็พลิกโฉมประวัติศาสตร์ของสโมสรให้กลับมาทวงความยิ่งใหญ่ที่หลับไหลไปนานซึ่งหลังลงเล่นนัดสุดท้ายนะครับผมซลาตันก็ได้หล่นวิวาทะกินใจแฟนๆไว้ว่าปารีสจะเป็นสโมสรเดียวในชีวิตที่ผมรู้สึกเสียใจที่กำลังจะย้ายออก อย่างไรก็ตามนะครับเรื่องนี้มันไม่ได้จบสวยสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะแม้ว่าซลาตันจะเดินออกจากปารีสไปอย่างยิ่งใหญ่พร้อมกับความประทับใจและเสียงปรบมือมากมายแต่สุดท้ายด้วยความปากส้นตีนของตัวเองด้วยความทะนงตนของตัวเองก็ทำให้เขาเสียแฟนคลับไปมากมายพอสมควรจากการให้สัมภาษณ์หลังหมดสัญญากับปารีสได้ไม่กี่วันว่าคือผมจะบอกว่าปารีสก็เพิ่งจะตั้งไข่ขึ้นมาตอนที่พวกกลุ่มทุนกาตาร์เศรษฐีเข้ามาเทคโอเวอร์นี่แหละและอีกหนึ่งประโยคที่แฟนๆบอลอาจจะหมั่นไส้เมื่อได้ยินเขาพูดว่าฝีเท้าของผมเนี่ยมันดีเกินกว่าจะมาเล่นในลีกเอิงอะคุณซึ่งประโยคเหล่านี้มันทำให้ฉากจบระหว่างแฟนบอลปารีสบางส่วนกับซลาตันไม่สวยงามเท่าไหร่เรื่องโม้ก็คือเรื่องโม้เรื่องทะนงตนก็คือเรื่องทะนงตนเรื่องขี้คุยก็คือเรื่องขี้คุยแต่ถ้าเรื่องฝีตีนเราต่างต้องยอมรับว่าพี่แกเก่งจริงๆและมันเป็นความยิ่งใหญ่ของซลาตันตลอดสี่ปีกับปารีสแซงต์แชร์แมงและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟี้ยวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดให้เราได้เด้อสั้นก็กดได้นะจ๊ะ ช้างฟุตบอลโมเมนต์คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม